อย่าบอกนะ โอ้โห มันก็จะยากเกินไปส่วน Florentino ครับ เข้าไปรำถวายอยู่ต่อตัวไปหาเกตเสิร์ฟซะด้วยครับ
เฮ้ยต่อตัว
โอ้จะไปไหนพี่เกตมานี่ โอ้โห นี่หรือคือสปอร์ตลทาร่ามานี่โอ้โดนมาซ้ำไปด้วย
ไงล่ะ
double kill
เป็น carry หรือเปล่า
เอานี้ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงๆนะ
ร้อนแล้วครับ
แล้วตามาเสียบครับโอ้โหแรงมากด้านหลังมาครับแฟนนี่เป็นท่อมาจับเกี่ยวใส่เซมเกเซวูบก่อนคนแรกครับมากี้มาต่อไล่เดี่ยวใส่ดูครับเนี่ยมานี่มานี่แล้วจะเกี่ยวคืนนะครับจะใส่ตัวของด้านมากี้แต่มีแข็งอยู่ครับแต่โอ้โหชุดเข้าโกครับสำหรับทางตัวของคิมเซนเซ
ทางไหนดีไปทางซ้ายแล้วกันเพราะว่าทางซ้ายผ่านตลาดเดินเข้ามาแล้วมาร์กี้เล่นต่อฟิกเกอร์ถึงตัวจากระบอกเต่าเองแล้วปาดได้เหมือนกันแล้วบอกนี่บูมหายลงไปน้องแบงค์เดินตามลงมาตรงนี้ได้สกอร์มาหนึ่งตัวแล้วคือน้องของมาร์กี้แต่ก็ไม่รอดเสียไปถึง4ตัวเลยครับ
โอ้ พร้อมกันนี่อัดหมดเลยครับ
ใช่ครับโดนใช้คำว่าตายได้ทุกตัวครับแรงมาก
มากี้มาแล้วโหนชนหน้าเกสเซอร์ไปก่อนแล้วข้างหลังครับเอาลาฟิลี่ไปแล้วครับเราต่อเอ็มมาป้ากิโลลี่มาได้ทางด้านดูมาก่อนเป็นเฟิร์สบัตครับสำหรับอุ้ยหายหมดเลย
โอ้โห โอ้ เฮ้ยเรารอดด้วย
นี่โดนยิงมาชุดใหญ่กดแข็งไปก่อนแต่ด้านหลังไอ้สวานตายไปแล้วมาร์กี้ยังเล่นต่อกดล็อกชิลขึ้นมา
เต๋ามา
เดินขึ้นทางโดดมาแล้วกระแทกอัดไปตรงนี้แล้วติดเทอร์มาขึ้นมาสับมาโดน3ตัวในลายทางตรงนี้เดินไล่มาหนึ่งทีทางฝั่งของวิชูเหมือนจะโดนจับคนแรกแต่ว่าคิวคิวตรงนี้เหมือนจะล้างโดนล้างคอเสื้อไว้หายไปเลยเหมือนกัน
โอ้โห เต๋ารออยู่
เดินหน้ามาใต้ป้อมตรงนี้ตีบูม
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย